ในหุบเขาที่กาลเวลาดูเหมือนจะหยุดนิ่ง ป่าสักโบราณแห่งนี้มิได้ซุกซ่อนเพียงความสมบูรณ์ หากแต่ยังเก็บงำร่องรอยแห่งความทรงจำและความเจ็บปวดที่มนุษย์กระทำต่อเพื่อนร่วมโลก รอยเท้าของนักบุญผู้แสวงหาความวิเวก จาริกผ่านพงหนามด้วยดวงจิตที่เปี่ยมด้วยเมตตา ท่านไม่ได้เดินเพื่อหนีโลก แต่เดินเพื่อทำความเข้าใจในทุกสรรพชีวิต แต่แล้วความสงบก็ถูกทำลายลงด้วยเสียงโซ่ตรวนแห่งพันธนาการ พลายจำปา ช้างผู้ยิ่งใหญ่แห่งพงไพร บัดนี้กลับกลายเป็นเพียงทาสแรงงานที่ลมหายใจโรยแรง ความโลภและกิเลสมักบดบังดวงตาของมนุษย์ให้มืดบอด เมื่อเหล้าเข้าปาก จิตวิญญาณแห่งความเกื้อกูลก็มลายหาย เหลือเพียงอำนาจที่ใช้ข่มเหงผู้ที่ไร้ทางสู้ ความเจ็บปวดที่หยั่งรากลงในเนื้อหนัง ไม่เท่ากับความโศกเศร้าที่หยั่งรากลงในหัวใจ เสียงแผดร้องของมันไม่ใช่ความโกรธ แต่มันคือเสียงสะอื้นของสัตว์โลกที่ถูกลืม เมื่อเห็นความทุกข์ตรงหน้า ธรรมะย่อมไม่อาจนิ่งเฉย เมตตาธรรมสั่งการให้เท้าของนักบุญเข้าสู่สมรภูมิแห่งความโหดร้าย คำพูดเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ประดุจเสียงระฆังที่ดังก้องในหัวใจที่วุ่นวาย ท่านพยายามร้องขอชีวิตสัตว์ด้วยศรัทธาทั้งหมดที่ท่านมี มนุษย์มักตีราคาชีวิตเป็นตัวเลข โดยหลงลืมไปว่าคุณค่าของชีวิตนั้นประเมินไม่ได้ด้วยทองคำหรือเงินตรา ทรัพย์สินเพียงน้อยนิดที่ติดตัว คือทั้งหมดที่ท่านมี เพื่อแลกกับลมหายใจที่สะอาดของเพื่อนร่วมโลก เมื่อกิเลสถึงที่สุด ความเคารพย่อมสูญสิ้น แม้แต่ผ้ากาสาวพัสตร์ก็ไม่อาจยับยั้งจิตใจที่มืดบอดได้ คำสั่งสังหารที่โหดเหี้ยมที่สุด คือการบังคับให้ผู้บริสุทธิ์ทำลายผู้ที่มีเมตตาต่อตน ในนาทีที่ความตายอยู่ใกล้เพียงคืบ ความกลัวกลับไม่มีอยู่ในดวงจิต มีเพียงความสงบและการแผ่เมตตาครั้งสุดท้าย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เสียงสวดมนต์ที่ออกจากหัวใจที่ว่างเปล่า ทรงพลังยิ่งกว่าศาสตราใดๆ วินาทีแห่งการตื่นรู้เกิดขึ้นในดวงจิตของสัตว์ใหญ่ มันสัมผัสได้ถึงกระแสความเย็นแห่งเมตตา ที่แผ่ออกมาจากร่างที่ดูอ่อนแอนั้น มหัศจรรย์แห่งจิตวิญญาณ พลายยอมขัดคำสั่งนาย เพื่อปกป้องแสงสว่างแห่งธรรมที่พึ่งพิงใจ ยิ่งมนุษย์ใช้ความรุนแรงข่มเหงธรรมชาติ ธรรมชาติยิ่งสำแดงพลังแห่งการปกป้องตนเองและผู้ทรงศีล เมื่ออธรรมรุกรานถึงขีดสุด ผืนป่าและชั้นฟ้าจึงมิอาจทนนิ่งเฉยได้อีกต่อไป ปาฏิหาริย์แห่งธรรมมักมาในรูปแบบของธรรมชาติที่ทวงคืนความยุติธรรม โซ่ตรวนที่เคยพันธนาการผู้อื่น
ช่วยด้วย ติดอยู่
บัดนี้กลับกลายเป็นกรงขังที่พันธนาการตนเอง
ว้า ออกไม่ได้
ด้วยวิบากกรรม ท่ามกลางพายุแห่งกรรม ความสงบนิ่งคือเกราะคุ้มภัยที่แข็งแกร่งที่สุด สายฝนแห่งความเมตตาหลั่งชโลมลงมาเพื่อชำระล้างความอำมหิตให้เลือนหายไปจากผืนดิน เมื่ออรุณเบิกฟ้า ความเจ็บปวดในอดีตก็กลายเป็นเพียงรอยแผลที่คอยเตือนใจถึงชัยชนะของความดี อิสรภาพที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการไม่มีพันธนาการทางกาย แต่คือมีจิตใจที่หลุดพ้นจากความเกลียดชัง จากนี้ไป ป่าสักแห่งนี้จะจดจำชื่อของมัน ไม่ใช่ในฐานะทาส แต่ในฐานะผู้พิทักษ์ที่ค้นพบธรรมะกลางป่าลึก เพราะในทุกดวงจิต ไม่ว่าในร่างสัตว์หรือมนุษย์ มีปาฏิหาริย์แห่งความเมตตาซ่อนอยู่เสมอ ขอเพียงเราเปิดใจรับมัน